ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสามง่ามชนูปถัมภ์ได้มีการดำเนินการบริหารอย่างเป็นระบบ ภายใต้การอำนวยการของนายสายันหอกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนสามง่ามชนูปถัมภ์ กำหนดขอบข่ายงานตามมาตรฐานการปฏิบัติงานโรงเรียนมัธยมศึกษา เชื่อมโยงกับ สี่ จุดเน้นและ เจ็ด นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โดยแบ่งการบริหารงานออกเป็น ห้า ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารวิชาการ ฝ่ายบริหารงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารกิจการนักเรียน และฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารวิชาการ ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะที่สำคัญ โดยมีการดำเนินงานจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความทันสมัยต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และสอดคล้องกับบริบทของชุมชน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มีการเตรียมความพร้อมเพื่อเปิดแผนการเรียน สาม รูปแบบ ได้แก่ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ แผนการเรียนศิลปภาษา และแผนการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ในการจัดการเรียนรู้ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติ โดยมีครูเป็นผู้ให้คำปรึกษาในการเรียนรู้ สถานศึกษาจึงส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะการเรียนรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเรียนปัจจุบัน ได้มีการดำเนินงานจัดการเรียนการสอนเพื่อลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ผ่านการประชุม พี แอล ซี ของกลุ่มสาระ วิเคราะห์ปัญหามาออกแบบกิจกรรมการเรียนการสอน ตามแนวทางการแก้ไขปัญหาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินการจัดการเรียนการสอนและบันทึกผลการเรียนรู้ เพื่อลดภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ในทุกระดับชั้น ในการจัดการเรียนรู้ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ทางสถานศึกษามุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการอ่านของนักเรียน โดยดำเนินการคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนระดับมัธยมศึกษา มีการส่งเสริมการคิดเลขเป็นผ่านการจัดการเรียนการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ส่งเสริมทักษะการใช้ภาษาต่างประเทศและภาษาที่สาม คือภาษาจีน มีการใช้นวัตกรรมวิทยาศาสตร์และส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ในการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นรูปธรรม และเกิดคุณภาพกับผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาให้ครูได้เข้าถึงคลังสื่อ โอ เบค Content Center และส่งเสริมให้ครูนำไปใช้รวมถึงแลกเปลี่ยนกับเพื่อนครูด้วยกัน ในห้องเรียนส่งเสริมให้ผู้เรียนจัดบอร์ดนิทรรศการความรู้ เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ในห้องเรียน และมีห้องเรียนปฏิบัติการครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่หลากหลาย รวมถึงแหล่งเรียนรู้ภายนอกห้องเรียน เช่น ห้องสมุดของโรงเรียน ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังส่งเสริมการขับเคลื่อนสถานศึกษา โดยยึดหลักคุณธรรมนำการศึกษา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมทุกเช้าวันศุกร์ และกิจกรรมจิตอาสาสาธารณประโยชน์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีวินัย รักในสถาบันของชาติ และมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ในการวัดผลประเมินผล มีการวัดผลอย่างเป็นระบบ ผ่านการใช้โมเดล Safe to Pass เพื่อป้องกันไม่ให้นักเรียนมีผลการเรียนติดค้าง โดยในภาคเรียนที่ผ่านมา เหลือนักเรียนที่ยังแก้ไขผลการเรียนที่ติดค้าง น้อยกว่าร้อยละสอง สถานศึกษาดำเนินการพัฒนาคุณภาพ ผ่านการประกันคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดประชุมคณะครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา นำเสนอผลการดำเนินงาน รายงานประจำปีของสถานศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมา วิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ประกอบด้วยโครงการ กิจกรรม ที่จะพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน ให้ปฏิบัติหน้าที่ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินคุณภาพภายใน ตามมาตรฐานของสถานศึกษา เพื่อให้การจัดการศึกษาเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ฝ่ายบริหารงบประมาณ การจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี มีการประชุมและจัดทำแผนงานที่สอดคล้องกับงานประกัน โดยผ่านความเห็นชอบจากกรรมการสถานศึกษา งานการเงินและบัญชี มีการจัดทำทะเบียนคุมใบเสร็จรับเงิน สมุดเงินสด ทะเบียนเงินนอกงบประมาณ ทะเบียนคุมรายได้สถานศึกษา และหลักฐานการเงินอื่นๆ โดยมีการเบิกจ่ายเงินภายในแผนงบประมาณที่กำหนดไว้ และแต่งตั้งคณะกรรมการการเก็บรักษาเงินตามระเบียบ และมีการจัดทำบัญชีการรับจ่ายเงินประจำวันอย่างสม่ำเสมอ งานบริหารพัสดุ มีการจัดทำทะเบียนคุมพัสดุ การทำชุดเบิกจัดซื้อจัดจ้างลงระบบ อี จี พี ดำเนินการเสนอผู้อำนวยการลงนามชุดเบิกตามขั้นตอน และมีทะเบียนคุมการสั่งชุดเบิกให้กับเจ้าหน้าที่การเงิน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป งานอาคารสถานที่ มีการวางแผนการบริหารจัดการสถานที่ และสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัย เหมาะสม พร้อมใช้ประโยชน์ แบ่งหน้าที่ดูแลความสะอาดเขตพื้นที่เป็นสัดส่วน เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อผู้รับบริการ มีความสะอาด ร่มรื่น สะดวกสวยงาม และเพียงพอสำหรับผู้รับบริการ เช่น การพัฒนาห้องสมุดพระครูพินิจปัญโญภาส ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องดนตรี ห้องโสตทัศนูปกรณ์ และโรงอาหาร เป็นต้น งานประชาสัมพันธ์ มีการดำเนินงานประชาสัมพันธ์ภายในโรงเรียนและภายนอกโรงเรียน มีการพัฒนาเจ้าหน้าที่ดำเนินงานด้านประชาสัมพันธ์ นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการประชาสัมพันธ์ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน ทางเพจ เฟซบุ๊ก และได้มีการจัดทำวารสารเผยแพร่ช่องทางออนไลน์ต่างๆ การประชาสัมพันธ์เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นวิถีทางหนึ่งที่จะทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อให้ทุกฝ่ายได้รับความรู้ความเข้าใจอันดี และให้เกิดการสนับสนุนร่วมมือซึ่งกันและกัน งานสารสนเทศ มีการจัดระบบและดำเนินงานเทคโนโลยีสารสนเทศ เช่น ดี เอ็ม ซี การจัดระบบข้อมูล บี โอ บี อี ซี และสารสนเทศอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง นอกจากนี้ ฝ่ายบริหารงานทั่วไปยังให้ความสำคัญในการดูแลระบบงานอนามัย โดยจัดเตรียมอุปกรณ์รักษาพยาบาล มีบุคลากรที่มีความรู้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลสามง่าม ในการจัดเก็บข้อมูลพื้นฐานด้านสุขภาพของนักเรียน เช่นเดียวกับการส่งเสริมให้นักเรียนมีความร่วมมือกับชุมชนโดยรอบ โดยมีส่วนร่วมในการทำกระทงถวายวัดสามง่ามและวัดบ้านไร่ ร่วมประกวดนางนพมาศในคืนวันลอยกระทง จัดตั้งโรงทานและถวายกระเช้าในงานวันอายุวัฒนมงคล พระครูพินิจปัญโญภาส วัดสามง่าม และร่วมจัดสถานที่เตรียมงาน การแสดง ขบวนแห่ นักศึกษาวิชาทหาร ถวายภัตตาหาร เสิร์ฟอาหาร และจัดตั้งโรงทาน ในงานนมัสการหลวงพ่อขวัญปวโร วัดบ้านไร่ ฝ่ายกิจการนักเรียน ด้านความปลอดภัย มีการดำเนินการแก้ไขปัญหาที่ได้รับการรายงานผ่านระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center และแก้ไขเรียบร้อย ได้รับความพึงพอใจของผู้แจ้งเหตุ มีการเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจมาให้ความรู้ เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด เรื่องการขับขี่รถจักรยานยนต์ และกฎจราจร มีการเยี่ยมบ้านนักเรียน จัดทำบันทึกคัดกรองนักเรียน และวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล เพื่อให้ครูที่ปรึกษาได้รู้จักนักเรียน ประชุมผู้ปกครองทุกภาคเรียน เพื่อให้คณะครูและผู้ปกครองได้ร่วมมือกันในการพัฒนาทักษะของนักเรียน พร้อมทั้งได้ช่วยกันระดมความคิดในการแก้ไขปัญหาของนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และส่งต่อให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยกันแก้ไขปัญหาต่อไป นอกจากนี้ยังมีการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เสริมสร้างวินัย คุณธรรม จริยธรรม ฝ่ายบริหารงานบุคคล มีการอบรม ประชุม สัมมนา พัฒนาบุคลากร ส่งเสริมและสนับสนุนการประเมินผลการปฏิบัติงาน โดยการทำข้อตกลงการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ สร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร มีการวางแผนและดำเนินงานอัตรากำลัง และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อเห็นชอบในการแก้ไขปัญหาของโรงเรียน ด้วยการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรและระบบงานอย่างมีประสิทธิภาพ ล้วนมีส่วนสำคัญที่ให้ผู้เรียนเกิดคุณภาพ ทั้งความรู้และคุณธรรม สถานศึกษาเกิดประสิทธิภาพในการดำเนินงาน สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนสามง่ามชนูปถัมภ์จึงเปรียบเสมือนแสงสว่างแห่งปัญญา ดังปรัชญาของโรงเรียนที่ว่า ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ขอบคุณครับ